วันนี้จะมาแนะนำปุ่มต่างๆของจอยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ มีหลายคนที่เพิ่งมาหัดเล่นจอยกันนะครับ แล้วก็สงสัยว่าปุ่มอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง อันนี้เราจะบอกทุกปุ่มเลยแล้วกันนะครับ ปุ่มแรกก็เป็นปุ่ม start กับปุ่ม select นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ start กับ select บางรุ่นอาจจะเขียนเป็นอย่างอื่นนะครับ select อาจจะเป็น back นะครับแต่ start ก็จะเหมือนเดิม หรือบางรุ่นก็จะไม่มีตัวหนังสือเขียนไว้ แต่ตำแหน่งมันจะอยู่แค่ตรงนี้ครับ ด้านขวามือจะเป็น start ด้านซ้ายมือจะเป็น select หรือ back แล้วก็ปุ่ม B A X Y เป็นปุ่มกดธรรมดา บางรุ่นก็อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมอะไรพวกนี้ หรือเป็นสัญลักษณ์ต่างๆ แล้วแต่ดีไซน์ของมันนะครับ ต่อไปก็ด้านบนจะเป็นปุ่ม D-pad หรือปุ่มลูกศรนะครับ นี่เรียกว่าปุ่ม D-pad ครับปุ่ม Analog ทั้งสองด้านนะครับ ที่เป็นคันโยกเรียกว่า Analog ถ้าอยู่ด้านซ้ายก็เรียก Analog ซ้าย ด้านขวาก็ Analog ขวานะครับ ทีนี้ปุ่ม ด้านบนนะครับ ด้านนี้ด้านซ้ายเขาเรียกปุ่ม แอล หนึ่ง แล้วก็ แอล สอง นะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง หรือจะเป็น แอล บี แอล ที ก็ได้นะครับ แล้วแต่เกมไหนจะเรียก เรียกกันสองอย่าง อันนี้ก็เหมือนกัน ด้านขวาจะเป็น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ บี หรือ อาร์ ที นะครับ นี้ก็จะมีปุ่ม อาร์ สาม กับ แอล สาม อ่า ตัวนี้ คนก็งงว่าอยู่ตรงไหนนะครับ แอล สาม คือด้านซ้ายนะครับ กดอนาล็อกลงไปตรงๆ มันจะดังแก๊ก อ่า อันนี้ อาร์ สาม แอล สาม ครับ อาร์ สาม ก็อยู่ด้านขวากด นี่ก็จะเป็นการใช้งานปุ่มทั้งหมดนะครับ สำหรับคนที่มือใหม่แล้ว งงว่าปุ่มอยู่ตรงไหนบ้าง ก็จะมีอยู่เท่านี้